สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มดนะคะ อ่า ตอนนี้ สบายสบายใจแจ๋มดได้แวะเข้ามา อ่า หาแม่แม่ป้าป้า อ่า ภายที่วัดนะคะ เพราะว่าพอดีมีฝนตกมาก ก็เลยมาดูว่า น้ำจะท่วมกุฏิ แม่ชีหรือเปล่า ก็เลยเข้ามาดูนะคะ ยังไงเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศไป ด้วยกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ฝนตกติดต่อกันมาหลายวันเลยนะคะ นู่นค่ะ ตอนนี้น้ำเอ่อท่วม ล้นขึ้นมา เต็มไปหมดเลย ปกติมีตอไม้แห้งที่นอนอยู่ตรงนั้น น้ำอยู่แค่แค่ฝั่งฝั่งฝั่งข้างนู้น ตอนนี้น้ำได้ท่วมขึ้นมาเนี่ย อีกนิดเดียวนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกนิดเดียว จะขึ้นบนกุฏิแล้วนะคะ นี่ค่ะ มี แหนสีเขียว เต็มไปหมดเลยนะคะตรงนี้ค่ะ ในก็จะเป็นมีปลา ทุกชนิดเลยโดยเฉพาะ จะเป็น เขาเรียกว่าปลาดุกรัสเซีย เยอะมากเลยนะคะพี่น้องจะอยู่ตรงที่หนองน้ำใกล้ๆกุฏิที่แม่ๆป้าๆเขาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นดอกอโศกนะคะ ดอกเขาจะออก ดอกจะเป็นพวงสีสีส้มนะคะ สีส้มสดสวยงามมากๆพอมาถึงต้นนี้น้ำขึ้นมาเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะตายไหมฮะนะตอนนี้โดนน้ำท่วมขึ้นมา โอ้ น้ำขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ ตรง ตรงนี้เขาจะเป็น เป็นหนองน้ำนะคะ แต่ว่า มัน มันไม่น่าเยอะมาแบบนี้ แต่ปีนี้ฝนมันตก ติดต่อกันสองวันสามวันน่ะ ระหว่างที่ถ่ายทำอยู่นี่ก็มืดฝนมานู่นอีกแล้ว อันนี้ด้วยความ อ่ะ เป็นห่วง มาดูแม่แม่ป้าป้ากัน ที่วัด อ่า หนองละครนี่นะคะ ดูที่น้ำท่วมขึ้นมาแล้วนะคะ อีกนิดเดียวก็ จะขึ้นมาถึงที่ กอดอกไม้ สีม่วงอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าน้ำขึ้นมาตรงนี้ก็จะตายหมดเลยนะคะ คาดว่าอีกสักสองสามวันถ้าฝนยังไม่หยุด ท่วมแน่ขึ้นมาถึงตรงนี้แน่นะคะ นี่ค่ะ แต่ก่อนแถวนี้นี่ช่วงก่อนๆนี่แถวนี้เนี่ย จนไปถึงตอไม้แห้งที่นอนตายอยู่ตรงนั้นนั่นเดินได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ลงไปไม่ได้เลยค่ะ ครึ่งเข่านู่นแล้วนะคะ ลมเสียงลมพัดมาแล้วนะคะ อย่างแรง ปกติจะมีพวกปลา ปลาหมอ ปลาหมอเทศแล้วก็ ปลาดุกรัสเซีย จะเยอะมากก็จะขึ้นมา แต่วันนี้ไม่ขึ้นนะคะ เลยไม่ได้เห็นกันเลยค่ะ สงสัยฝนมันจะตก ถ้าแดด แดดแรงๆหน่อยเขาจะขึ้นมา ก็จะมีพวกจอกพวกแหน ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ที่น้ำแตกแตกออกตรงนั้นนี่ จะพวกจะมีปลาว่ายนะคะ นู่นค่ะ ไปไม่ได้เลย ดูภาพบรรยากาศ อีกดูน้ำจะมาท่วมกุฏิแม่แล้ว นี่ค่ะ แต่ยังเอาอยู่อยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่ก็ขึ้นมาขอบปิ่มๆแล้วนะคะ นี่ค่ะดูนะคะ กองไม้แห้งกันลอยขึ้นมาเลยนะคะ นี่ถ้าอีกสักตกต่อเนื่องกันอีกสองสามวันก็ขึ้นจนถึง อ่ะใต้ถุนกุฏิ อ่ะแม่แน่นอนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลยเข้ามาดู ก็มาเห็นสภาพเนี่ยมาแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้แถวข้างบนนี้ก็อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นมา สองวันถ้ายังไม่หยุดนะคะ มาแน่นอนเลยค่ะ แล้วปลาก็จะขึ้นมาว่ายอยู่นี่เต็มไปหมดเลยก็จะมีปลาดิ้นไหวตัวเล็กน้อยอยู่อยู่ในน้ำนะคะ เขาไม่กล้าขึ้นมา เขากลัว <laughs> มีเป็นร้อยร้อยตัวเลยค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ วันนี้โชคไม่ดีก็เลยไม่ได้เห็นเลยนะคะเขาจะอยู่ตรงแถวนั้นนะที่น้ำแตกดุยๆดุยๆอยู่ใต้น้ำนั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ สบายสบายตาแจ๋มดก็มาถ่ายภาพบรรยากาศแล้วก็มาดูน้ำนะคะ ว่าจะขึ้นถึงกุฏิแม่หรือเปล่า ก็ใกล้จะขึ้นมาแล้วนะคะอ่าเป็นกุฏิที่แม่ชีที่อยู่วัดหนองละครนี่นะคะ เพราะว่าปกตินี่สบายสบายตาแจ๋มดเวลาว่างก็จะอ่าแวบแวบเข้ามามาดูนะคะ ก็มาที่มาหาแม่ตลอดนะคะ ถ้ายังไงก็สบายสบายแต่แจ๋มดก็จะขอจบคลิปการที่มาดูว่าน้ำจากหนองตรงนี้จะขึ้นมาท่วมกุฏิแม่ไหม ก็อีกนิดเดียวก็ใกล้จะจะจะท่วมแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ สบายสบายใจแจ๋มดก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ของอ่าแจ๋มดนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ